วันนี้หนูจะมาบีบอาราบิกค่ะ มันลื่นๆปืนลื่นปืนนุ่มนิ่มมาก เลยน่าบีบ หุย แม่เขาติดมาให้ด้วย กล้วยที่สวนหนูเองค่ะ น่ากินไหมคะ แม่ส่งให้ใครพ่อ Happy birthday to you ค่ะ
หนีได้ไม่ได้ลงน้ำน้ำเงินลงน้ำเงินสีที่ออกปลอดภัย
ห นูเชียร์ลำไหน
หัวภายในเปิดระเบิดเถิดเถิงจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
แม่หาเชียร์ลำข้างหลังอ่ะ
300 เมตรสุดท้ายดูลักษณะนี้บอกว่ายังหนีกันไม่ออกก็เปลี่ยนกันพลิกไปพลิกมาเหมือนกับปิ้งมาพลิกไปพลิกมาโดนต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันต่างคนแลกกันมาอยู่ขณะนี้ดูว่าออโต้ไรออโต้
แม่หาเชียร์ลำ หนูแอบใส่โอริโออยู่ นี่ไงได้อย่างที่หนูอยากกินเลย เหลืออีกชิ้นเดียวนี่หนูให้แม่กินแล้วกันงามงามงาม งาม รักแม่นะคะ หนูรักแม่มากๆนะคะ น้ำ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  แม่ได้แล้ว หอมมากเลยค่ะรักแม่นะคะ หนูส่งมาให้แม่แล้วแม่น่าจะมีความสุขน่าดู
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
เฮ้ย
เอาขึ้นมาที่มีอะไรบ้าง
นี่คืออะไรคะ
ที่ตักข้าวค่ะ
มี ที่ตักข้าวแล้วก็ มีสายชาร์จ แล้วคู่มือ แล้วก็ส่องกระจกได้
กินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ
ฮะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ใครจะกิน เอ๊ะ มันก็สะบัดหัวได้สิ เดี๋ยวสิเพื่อนมาแยก
อ่ะหนู
โอ้ผิดพลาดครั้งใหญ่
อ่ะชวนน้องเล่นสิ ชวนน้องเล่น
ฉันขี่หมา
เฉิงเฉิงมานี่เร็ว เฉิงเฉิง เฉิงเฉิง อายิ้มหวานให้หน่อยจ้ะ ยิ้มหวานให้คอยแน่ ยิ้มหวานให้แน่ จะกดปิดแน่ หนูปอกกล้วยไปทำอะไรคะ
หนูปอกกล้วยไปทำกล้วยบวชชีค่ะ
เก่งจังเลยค่ะ